สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคย มีความสุข ที่ได้เห็นบุญกุศล ในเกตุมมงคลมหาสถาน ภาพวิดีโอนี้หลายปีก่อนคืองาน กฐินสามัคคี ประจำปี ที่นี่วัดเกตุมดีศรีวราราม โดย พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์ คิดถึงบรรยากาศของบุญกุศล หลายๆประการหลายๆอย่างในที่นี่ ผมจึง นำภาพ ความรู้สึกความสุข แห่งบุญกุศลกฐินสามัคคี ที่เราสาธุกันสาธุกันไม่ขาดสายนั้น มาฝาก มาให้ทุกท่านได้ชม เป็น ความสุขเป็นสิริมงคลทั้ง บิ๊กแอ๊ด และทุกท่านด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับหลวงพ่อมีบุญกุศลบารมีมากมายในการที่จะสร้างพระเจดีย์ นะครับในการที่จะสร้าง ปราสาทท่านพ่อ ในการสร้าง พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่มากๆ ความยาวหนึ่งร้อยเก้าเมตร แวะไปชม แวะไปไหว้พระจุดธูปจุดเทียนไหว้พระกราบขอพร องค์พระบรมธาตุเกตุมวดีองค์พระบรมครูบาอาจารย์ ทุกๆพระองค์ และ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์เป็นสิริมงคลตามมุม ตามมุมต่างๆใน เกตุมมงคลมหาสถานกราบขอพรโชคดีร่ำรวยเฮงสมความปรารถนา กิจการงานค้าขายสุขภาพ แข็งแรงจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดสำเร็จทุกประการที่ บริเวณ ท่านท้าว เวสสุวรรณมหาราชองค์ใหญ่สีเขียวขจี หน้าวัด ก็ได้ นะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาเลี้ยวรถเข้ามาสถานที่จอดรถเยอะแยะมากมายสะดวกสบายสะอาดสะอ้าน เรียบร้อย เรียกว่าเป็นมาแล้วประทับใจมาแล้วชื่นใจ ก็ไปชมบรรยากาศ งานกฐินสามัคคี หลายปีก่อนชื่นใจจริงๆครับ
ยามค่ำยามมืดมาราตรี คืนนั้นมีสภาดนตรีพิเศษโอลา โคมไฟใหญ่น้อยติดประดอยห้อยแสงแรงจ้า หมู่มวลประชา ร่วมใจพาเฉลิมฉลอง พร้อมรับขวัญกุมารราหุล โอรสคู่บุญพระบาทจอมราชทั้งสอง นวลนางสนมล้วนเลอชมเหลือลำงามผ่อง ร่ายรำรำร้องตามเสียงปีกลองก้องดัง ประโลมเร่งเร้ามหาบุรุษ เพื่อฉุดหาไทยให้หลงไหลเสน่ห์แห่งนา ติด รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพลางมิให้ทรงวางว่างเว้นเป็นอยู่อาจิน ใจพระมหาบุรุษยามนี้ไม่ ใยดีทุกสิ่งสัพพะโภคิน มุ่งทางหลุดพ้นสู่นิพพานทุกอันสูญสิ้น ตัดห่วงมนทินทินเข้าบรรทม ทันที หมู่เหล่านวลนางนั้นยังร่ายรำยังนำร้องรำกันรื่นเริงปีของ กลองรับ ดีดสีขยับกระบันเทิงรายรำทะลวนดำเกิงลีลาชั้นเชิงพาเริงสรานยวนให้เจ้าชายนั้นเริงรม สุขสมกามาดวงมานดื่มด่ำเบญจกามคุณให้หลงมุนเมามัวชั่วกาล เห็นว่าเจ้าชายนั้นทรงหลับไปไม่สนใจใยดีที่ขับขานจึงหยุดฟ้อนลงนอนพัก เหนื่อยนักพักแรงโดยทั่วกัน หลับไปในราตรีการดังไรวิญญาณกันดารชีวีเกลื่อนกลาดเต็มราชวัง คับข้างล้วนนางนารี เกยกายนอนกองกลางกอนหยุดฟ้อนนอนกลางราตรี สมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ทรงตื่นจากนิทรารมในยามดึกสงัด ได้ทอดพระเนตรเห็นนางสนมทั้งหลาย นอนเกลื่อนกลาดหลับไหลในลักษณะอันวิปริตผิดกว่าแต่การที่ผ่านมา ท่ามกลางดวงประทีปอันสว่างไสวไปทั่วปราสาทนั้น บางนางนอนกัดฟัน บางนางนั้นนอนน้ำลายไหล บางนางผ้าปิดกายหลุดลุ่ย บางนางนอนละเมอ บางนางนอนเผยออ้าปาก อันผิดไปจากธรรมดาที่เคยพบเห็น ซึ่งเหตุอันเทพยดาบันดาลให้เป็นไป พระองค์ทอดพระเนตรไปทางใด ก็เสมือนเรือนอาศัยในป่าช้า ไม่น่าโสมนัสหันษาแต่อย่างใด กลับทำให้ทรงมีพระทัยเบื่อหน่ายยิ่งขึ้น จึงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวในขณะนั้นว่า
เราจะออกบรรพชาณราตรีนี้
จึงจัดแจงแต่งองค์ทรงพัตราภรณ์เสียบซ่อนพระขรรค์มั่นคงแล้ว ก็เสด็จมาณทวารปราสาทแล้วตรัสถามไปว่า
มีผู้ใดอยู่ข้างนอกบ้าง
ขณะนั้น นายฉันนะซึ่งนอนอยู่ภายนอก ได้ยินพระสุรเสียงจึงกราบทูลว่า
ข้าแต่พระลูกเจ้า ข้าพระพุทธเจ้านายชนะ อยู่รักษาพระองค์ตรงนี้พระเจ้าค่ะ
ดีแล้ว ถ้าเช่นนั้น ท่านจงไปผูกม้าให้เราโดยเร็ว เราจะออกบรรพชาในคืนนี้